อ่ะเอาละครับเราไปดูเรื่องของกัมพูชากันต่อมี คุณนันทิวัฒน์สามารถ ข่าวเก้านะครับได้หยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยเป็นประเด็นของ MOU เนี่ยนะฮะ คุณนันทิวัฒน์บอกว่าคือตั้งคำถามก่อนว่าเลิก MOU เนี่ยดีไหม อธิบายความอย่างนี้ครับจะเลิก MOU 43 และ MOU 44 ต้องขอให้รัฐบาลเนี่ยใช้ความเด็ดขาดความกล้าหาญตัดสินใจอย่าไปโยนภาระให้ประชาชนเลยครับ ตอนทำ MOU เนี่ยรัฐบาลเคยบอกอะไรประชาชนบ้างหรือเปล่า เคยขออนุญาตหรือว่าทำประชามติบ้างไหม พอตอนจะเลิกเนี่ยกลับพิสดารจะมาขอประชามติถามจริงๆเถอะครับสสนักการเมืองเข้าใจ MOU มากน้อยขนาดไหน เก่งพอที่จะอธิบายแบบง่ายๆให้คนไทยเข้าใจได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็อย่าคาดหวังให้คนไทยเข้าใจ MOU เลยครับคนไทยจะลงประชามติตามหัวคะแนนสั่งพรรคจะอ้างว่าเป็นความต้องการของประชาชน การให้ข้าราชการหรือนักวิชาการมาอธิบายเนี่ยมันยากเพราะเป็นภาษากฎหมาย ประการสำคัญเขมรตีความไม่เหมือนกับไทยนะครับการดีเบต MOU จะแบไตทุกอย่างฝ่ายตรงข้ามจะมองเห็นท่าทีของไทย ขอให้รัฐบาล ใช้ความกล้าหาญความเด็ดขาดและกล้ารับผิดชอบตัดสินใจยกเลิก MOU ถ้าเห็นว่ามี MOU ไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรก็อย่าให้เสียเวลารออีกตั้ง6เดือนนานไปครับความมั่นคงหรือว่าพรมแดนอาณาเขตเนี่ยมันรอไม่ได้นะครับที่สำคัญคืออย่าผลักภาระให้กับประชาชนนี่
คืออันนี้เห็นด้วยมากเลยนะคุณ โต้งนะเพราะว่า
ทำไมฮะ
คือเดี๋ยวนี้เราเอะอะทำประชามติ เอะอะถามประชาชนคือเราต้องไม่ดัดจริตนะครับว่าประชาชนมีความเข้าใจเราต้องให้เกียรติประชาชนประชาชนทุกคนมีความเข้าใจไม่สับสนหรอก
ไม่
ไม่จริงหรอก
คนมันไม่รู้ขนาดนั้นหรอก
บางคนคนประชาชนไม่ได้พูดว่าทุกคนนะคือเราไม่ใช่นักการเมืองไม่กลัวเสียคะแนน
อ่า ครับ
คนบางประเภทเนี่ย ยังแยกแยะไม่ได้เลยว่าคนโกงบ้านโกงเมืองไปไม่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
ยังแห่แหน
เป็นคนด
ไปช่วยไปนั่งกินข้าวหน้าคุกเป็นกำลังใจ
ี
ถามว่าคนแบบนี้จะเอามาตัดสินอะไรกับประเทศชาติ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเลิก MOU เนี่ยนะ เหมือนที่คุณนันทิวัฒน์หรือหลายๆคนบอกกี่คนรู้เรื่อง
ครับมันเป็นทางเทคนิคนะฮะ
ไปถามชาวบ้านอ่ะ
เทคนิคทางกฎหมายซึ่งไม่ง่ายนะครับในการทำความเข้าใจ
อย่าว่าจะบอกว่าจะให้เลิกหรือไม่เลิกเลย มันคืออะไรก่อน
MOU มาจากอะไร
เมื่อไม่รู้ว่ามันคืออะไรปุ๊บคุณจะตัดสินใจได้ยังไงว่ามันจะเลิกหรือไม่เลิก
ไม่ได้ไม่ได้ ครับจริงๆพรรคภูมิใจไทยเขาก็ยื่นญัตติเอาไว้เรื่องนี้
คือ อืม
แล้วก็มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาแล้ว เอาให้จบในสภาได้ไหมครับ
อืม
นะครับเอาให้จบในสภาไปเลยรัฐบาลก็สั่งยกเลิกไปเลยไงก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องรอให้ประชาชนประชามติหรอกครับ
คือบางเรื่องเนี่ยมันเป็นอำนาจฝ่ายบริหารก็
ทำไปเถอะ
คือบางทีการตั้งกรรมาธิการเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆอีก
อันนั้นไฟ
การตั้งกรรมาธิการบางเรื่อง แม้หลักการจะอ้างว่าให้สภามีส่วนในการตัดสินแต่บางเรื่องเนี่ย เป็นการซื้อเวลาของฝ่ายบริหารที่ไม่กล้าตัดสินใจ
อืม ครับ
ถูกไหมก็โยนไปให้สภา
อ่าใช่
แล้วก็มีพรรคนู้นก็มีโควต้ามา
อ่า
นู่นนี่นั่นอย่างคณะ
แต่
MOU เนี่ยของกรรมาธิการของสภาชุดเนี้ย
อืม
ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยก็คือมีพรรครัฐบาลเดิมพรรคเพื่อไทย
อ่าอ่า
นะมีทั้งคนไม่เห็นด้วยก็ยังเถียงกันไม่จบ ถูกไหมแล้วจะเอาไปทำประชามติเอาไปทำเพื่ออะไร
เถียงกันตายโหง
ให้เสียเงินพิมพ์บัตรเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งอีกอะไรแบบนี้
อ่า ครับ
นะครับ
นะเอาตรวจสอบกันนะครับ